อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่นะครับ
สำหรับทฤษฎีเกี่ยวกับอายุของอาเคจิมิซึฮิเดะก็มีตามนี้ ดูจากโนบุนากะ
โนบุนากะ
บ้างบอกว่าตอนเจอกันเขาแก่แล้ว บ้างก็บอกว่าตอนนั้นยังหนุ่มแน่น เรื่องนี้ยังเป็นที่ถกเถียง
โอ้
3 2 1
เดี๋ยวเถอะทำความเคารพก่อนสิ
โอ้
ขอโทษครับครู
นิตะชิเนมอน
ไปก่อนนะครับ ผู้จัดการชั่วคราว ผู้จัดการชั่วคราว ไม่อยู่เหรอเนี่ย ผู้จัดการ นี่ฟังให้ดีๆนะ ผู้จัดการของร้านนี้ก็คือฉันคนนี้ ดังนั้นไม่ว่าแกจะพยายามแค่ไหนก็เป็นแค่ตัวสำรอง ผู้จัดการชั่วคราว แล้วระหว่างที่ฉันไม่อยู่มีคนน่าสงสัยโผล่มาบ้างไหมอ๋อ เงยคนน่าสงสัย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่ฉันเอง
โอ้โห อาจารย์นี่เองเหรอ
ก็เห็นไม่ล็อกกุญแจนี่นะ
เอ้ยจริงดิ
ถ้าพวกเอสกาเข้ามาจะทำยังไงเล่าไม่เปลี่ยนเลยสักนิดเดียว เจ้าอ่อนหัดเอมอน
ถ้าคิดว่าผมจะอ่อนหัดไปตลอดแล้วก็คิดผิดแล้วนะครับ
นี่
อ่า
อะทัศยะคุงมีธุระอะไรเหรอ
อ๋อคุณชินโด คือว่าผมมีเรื่องอยากขอร้องคุณชินเอมอน คุณชินโดล่ะ
มาตามหาพี่ชายน่ะ
อ๋อ
เฮ้ยอยู่ที่นี่จริงๆด้วย
ยื้อแพ้จนได้
แต่พี่บ้านี่
เอ้ามิคุรุมีอะไรเหรอ
ไม่ต้องมาอ้าวเลย ออกไปซื้อของแล้วไม่ยอมกลับบ้าน แอบมาเล่นการ์ดอยู่นี่เองอะ แล้วผ้าอ้อมล่ะมือถือก็ลืมชาร์จแบตนะสิท่า
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย เอ้ย
แล้วก็ชินเอมอนคุง
อะไรล่ะฮะ
ทัศยะคุงบอกว่ามีเรื่องจะขอร้อง
เอ๊ะ มื้อเย็นงั้นเหรอ
เปล่าครับไม่ใช่เรื่องนั้น คือว่า ช่วยรับผมเป็นลูกศิษย์ด้วยครับ
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ลูกศิษย์
เหรอ
ครับ
รีบาย2ขอต้อนรับสู่ร้านเอสกา ละ ลูกศิษย์ของฉันเหรอ
ครับ
ขอฉันวัดไข้ดูหน่อยนะ อาจจะเพ้อเพราะพิษไข้ก็ได้
นี่
นี่นายคนไม่เคยใช้สมองเนี่ยมีดีตรงไหนอะ
ตรงที่ทำอะไรโดยไม่คิดนะครับ
เอ๊ะ
ผมเป็นคนประเภทคิดเยอะเกินไปจนไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าคุณชินเอมอน ดูสูสีกับฮิเมโนะเอสกาคนนั้นมากเลยครับ แล้วอีกอย่าง ที่สู้กับคุณมาร์คเมื่อวาน สุดยอดไปเลยล่ะครับ รับผมเป็นลูกศิษย์ด้วยนะครับ
แหมถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะนะ ทัศยะเรื่องรับไม่รับน่ะไว้ทีหลังเถอะตอนนี้เราลองมาสู้กันก่อนนะ
ครับ
ทัศยะ รู้หรือเปล่าว่าทำไมนายถึงแพ้น่ะ นายน่ะพะวงเรื่อง perfect guard มากเกินไปเลยใช้การ์ดเกินความจำเป็น ก็คือคิดมากไปนั่นแหละ
อ๋อฮะ
ไม่ต้องไปกลัว สิ่งสำคัญก็คือต้องไม่โดนจินตนาการของอีกฝ่ายหนึ่งกลืน
ต้องไม่โดนกลืน
ใช้จินตนาการของตัวเองระบายทับลงไปให้หมดสิ
ครับ
งั้นมาลองกันอีกรอบหนึ่งนะ
ครับ ฮะ
งา
ไม่ล็อกประตูซะด้วยประมาทจังเลยนะ
ฮิบิโนะเอสกา
สวยละโดนบุกรุกจนได้สิ
ใจเย็นๆก่อนวันนี้ฉันมาเพื่อเจรจา
เพื่อเจรจาเหรอ
ใช่ ลองดูนี่ก่อน จะได้รู้แนวทางของเอสกากรุ๊ป การ์ดช็อปเอสกา นอกจากในญี่ปุ่นแล้วยังเบ่งบานไปทั่วโลกเป็นร้านการ์ดที่มีสาขามากที่สุด เอสกา สินค้ามีมากมายติดอันดับโลก สุดยอดร้านการ์ดที่ทุกคนมาสนุกได้ตั้งแต่มือใหม่จนถึงแชมป์โลกสุดยอดร้านการ์ดระดับโลกเอสกา สำหรับตอนนี้ ถ้าเธอยอมเข้าสังกัด จะได้รับบัตรสมาชิกและ deck สำหรับมือใหม่ทันที ร้านนี้ทำแบบนี้ได้หรือเปล่าล่ะ ฉันไม่คิดจะทำลายที่นี่หรอกนะ แค่จะเปลี่ยนชื่อร้านเท่านั้น พวกเธอก็ยังมาสนุก กับแวนการ์ดที่นี่ได้อยู่เหมือนเดิม หรือเธอก็เถอะ ก็อยากเล่นการ์ดให้สนุก โดยไม่ต้องพะวงเรื่องการบริหารใช่ไหม
โอ้เป็นกล่องใส่ deck ที่สวยดีรับไว้เฉพาะกล่องก็ได้
เฮ้ยของพันนี้น่ะฉันไม่สนใจหรอก ฉันแค่อยากให้ Card Capital ยังอยู่เหมือนเดิมเท่านั้น ไม่คิดจะเปลี่ยนชื่อร้านด้วยนะ เอาของพวกนี้กลับไปให้หมดเลยไป
เด็กหนอเด็ก คิดให้รอบคอบหน่อยสิ
ผู้จัดการ
คุณหนูเอสกา
วันนี้ยอมถอยก่อนเถอะ แต่ถ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็มาหาได้เสมอนะ ฉันจะรอที่ห้องประธานของร้านเอสกาสาขาใหญ่
ให้ตายก็ไม่ไปหรอกเจ๊
ไล่กลับไปได้อีกแล้วลึกซึ้งจริง
นี่ให้เจ้าตัวนั้นชื่อผู้จัดการงั้นเหรอ
อ๋อเปล่าหรอกเจ้าเนี่ยคือผู้จัดการแค่ชั่วคราวเท่านั้น แต่ถ้าไม่เรียกผู้จัดการมันก็จะไม่ตอบสิ
ผู้จัดการ <laughs>
เอ้ยจริงด้วยต้องไปซื้อผ้าอ้อมดีนะเพ่นก่อนละจ้า
ฮะ ยังไม่ได้ซื้อจริงๆด้วย
<laughs>
คุณไรฟ์จะกลับแล้วเหรอครับ
ไปก่อนนะ
พี่ลึกคน
มาช้าจังเลยนะมาร์ค
เจ๊ ชินเนมอน วันนี้เวรใครทำความสะอาดฮะ
เอาเวรทำความสะอาดเหรอเอ้ยหรือว่านายจะโดนทำแทนฉันเหรอเนี่ย
Yes แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นด้วย เพื่อดับความหัวร้อนขั้นแม็กซ์ของคุณครูฉันต้องเอารองเท้าแตะยัดใส่เสื้อเพื่อให้อุ่น
อันนี้เดโยชิหรือไงเนี่ย
หน่อย
Sorry นะมาร์ค
คราวหลังก็ระวังหน่อยเพราะฉันไม่ใช่พระกระสอบทราย
อย่าไปต่อยเขาเชียวล่ะนะ
ครับ ต้องไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะครับ
โอ้ถ้าเสื้อคุงมาด้วยเหรอเนี่ย
ครับ ผมอยากเป็นศิษย์ของคุณชินเอมอนนะครับ
ลูกศิษย์เหรอ โอ้ยอดเยี่ยมที่สุด หลังผ่านการฝึกฝนมานานปีก็จะได้รับสืบทอดเคล็ดวิชาลับแล้วสินะ
นี่จะไปมีวิชาอะไรนั่นได้ยังไง เอาล่ะทัศยะ มาลุยกัน
ครับ Stand up
Vanguard นี่มันอะไร
มีอะไรเหรอ
โอ้ deck ใหม่นี่นา
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ deck ของฉันนี่
เอ๊ะ
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยเกมที่แล้วมันยังเป็น deck ของฉันอยู่เลยนี่นา โดนสลับไปตอนไหนกันแน่เนี่ย ก็ นี่หรือว่าฉัน จะสำเร็จสุดยอดเคล็ดวิชาแล้วล่ะ
จะไปใช่ได้ยังไงกันเล่าแต่สมองฝ่อเอมอน
คือว่าคุณฮิบิโนเอสกาเขาเอา deck มาเป็นของขวัญนี่ครับ
จริงด้วยตอนนั้นแต่พี่บ้าหยิบ deck ออกมา
คงสลับไปตอนนั้นแหละครับ
นั่นสิคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
ถ้างั้น deck ของฉันก็ เป็นแบบนี้ได้ยังไง deck สุดรักของฉันไปอยู่กับยาเอสกาเนี่ยนะ
มันยังไงครับเนี่ย
ทางนั้นเอามาให้เป็นของขวัญรับน้องไม่ใช่เหรอ คงไม่รู้หรอกว่าเอา deck กลับไปผิดนะ
ไม่ยอมหรอกนั่นคือ deck ที่ฉันทุ่มเทจัดทั้งชีวิตเลยนะ
แต่กล่องถูกเปิดแล้ว อาจโดนทำลายทิ้งเลยก็ได้
งั้นเรา ลองไปคุยกับท่านเอสกาแบบดีๆดีไหมครับ
เรื่องนั้นฉันไม่ยอมอย่างเด็ดขาด ถ้าอยากได้ deck คืนก็ยกร้านให้ฉันซะสิ ต้องโดนแบบนั้นแน่ๆเลย
งั้นจะตัดใจเรื่อง deck สินะ
ใครบอกว่าจะตัดใจไม่ทราบฮะ นี่แบบนี้แล้วก็ ต้องบุกไปห้องประธานที่เอสกาสาขาใหญ่และขโมย deck คืนมาให้ได้ เฮ้ย เฮ้ย
Deck พร้อมเล่นใหม่ล่าสุด การ์ดไฟท์แวนการ์ด V Series และ Future Card บัดดี้ไฟหาซื้อที่7-Eleven ร้านการ์ด ร้านหนังสือ และเว็บ kidsandkai.com พิเศษบัดดี้ไฟสุ่มการ์ด promo ทุกกล่องเพียง 69 บาทเท่านั้นก็ลุยได้เลย
นี่นะเหรอ ร้านเอสกาสาขาใหญ่
ไม่ผิดแน่นอนขอรับ ไปได้
ห้องประธานไปทางไหนล่ะ
ให้ข้าน้อยที่คร่ำหวอดในวงการนินจามา 18 ปี จัดการเองขอรับ ขอโทษนะครับ
เอ๊ะ
ห้องประธานไปทางไหนครับ
ถามประชาสัมพันธ์เหรอเนี่ย เจอลิฟต์ตัวที่ว่าแล้วล่ะ ขึ้นไปห้องประธานได้เลยสินะ ดีละ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า นั่นเป็นลิฟต์สำหรับไฮโซโดยเฉพาะเลย จำเป็นต้องมี S card ที่ได้รับจากประธานด้วยถึงจะใช้งานได้ค่ะ
เอ๋ S card เหรอ
ค่ะ
ทีนี้เอาไงต่อชิเนมอน
คือว่าใช่คุณนิตะชินเอมอนหรือเปล่าคะ
เอ๋
ประธานสั่งไว้นะคะว่าถ้าคุณนิตะมาให้รีบติดต่อไปทันทีเลยนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่นิตาคนนั้นน่ะไม่ใช่เด็กม.ปลายท่าทางน่าสงสัยอย่างแน่นอนเลยครับ
เด็กม.ปลายเหรอคะ
อีรุงตุงหนังซะแล้วขอรับ
ช่วยไม่ได้งั้นต้องใช้กำลังแล้วล่ะ
คือว่าขออนุญาตถามนะคะไม่ได้คิดจะใช้กำลังฝ่าขึ้นไปใช่ไหมคะ เพราะถ้าใช่แล้วก็
เอ๊ะ
คุณชินเอมอนจะไหวหรือเปล่านะ
พูดเองแท้ๆว่าให้ตายก็ไม่ยอมไปร้านเอสกา แต่สุดท้ายก็ไปจนได้ เผลอๆได้สู้กันด้วยมั้งเนี่ย
แล้วคุณชินโดไม่เล่นแวนการ์ดเหรอครับ
ก็ดูสิ fighter รอบตัวฉันแต่ละคน มีแต่พวกสติไม่เต็มถ้าฉันเล่นด้วยมีหวังสภาพคงไม่ต่างกันน่ะ
ผมว่าไม่จริงหรอกครับ
เอ๊ะ แล้วผู้จัดการชั่วคราวล่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนจะได้ยินเสียงน้องแมวน้อยเลยอะ
เอ๊ะ
แค่หูแว่วมั้งครับ
เจ้าพวกนั้นเป็นใครอ่ะ
อ๋อ fighter rank S นะคะ บางครั้งก็จะขึ้นไปสู้สาธิตต่อหน้าประธาน ก็เลยมี S card ในครอบครองค่ะ
แบบนี้นี่เอง แล้วต้องทำยังไงถึงจะเป็น fighter rank S ได้ล่ะครับคุณ
ค่ะ ร้านเราจะแบ่งเป็นชั้น ตามความสามารถของ fighter นะคะ ถ้า floor leader อนุมัติแล้ว rank ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายเมื่อคุณฮิมิโนะเอสกายอมรับในฝีมือ ก็จะได้เป็น fighter rank S ค่ะ
แปลว่าชนะไปเรื่อยๆ ก็พอสินะ
ชินเอมอน แล้ว deck ล่ะ
มีที่เอสกาทิ้งไว้ให้นี่ไง
ถ้างั้นก็
เริ่มกันที่ด่านแรก
มีแต่เด็กทั้งนั้นเลยขอรับ
ก็เป็นชั้นสำหรับมือใหม่นี่นะ
เชิญเลยเชิญเลยเพิ่งมาครั้งแรกสินะฮะ
ถูกต้องขอรับ
นายคือ floor leader อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
ฉันคือนิตะ
จะบ้าละ
คือ fighter นิรนาม บุกเข้ามาได้เลย
เอ๋
เพราะว่านี่ก็คือ การดวลไงขอรับ
ฮ่าจบกันแค่นี้ละ
โอ้โห เป็นการต่อสู้ที่ยอดมาก ฉันมือใหม่เนี่ยคงชิวๆสิท่า ขึ้นไปชั้นบนได้เลย
ขอบพระคุณมากขอรับ
โอ้ใช้ได้เลยนี่นาขึ้นไปชั้นบนได้เลย
เยี่ยมเยี่ยมเลย
ไปชั้นบนได้เลย
ยังเจ๋ง
ขึ้นไป
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เสียงอะไรเนี่ย
ทหารเสือแห่งดอกลิลลี่สีขาวเซซิเลียโจมตี
ยอมได้ไง Perfect Guard ด้วยโล่ที่เปล่งรัศมี มาร์ค
แล้วมันเสียงอะไรเหรอ มี fighter ที่จู่ๆ rank ก็เพิ่มรวดเดียวเหรอ
ค่ะ แถมมีสองคนด้วย เพิ่งมาเป็นครั้งแรก และไม่แจ้งชื่อจริงนะคะ
ยินดีต้อนรับ fighter เก่งๆนะ แต่มายามเอสกาสาขาใหญ่แบบนี้ฉันไม่ปลื้มหรอก
อีกแค่นิดเดียวแล้ว
เฮ้ยทำไมฉันถึงขึ้นเป็น rank S ไม่ได้ฮะเฮ้ย
เพราะความสามารถของเธอ ยังไม่ถึง rank S ยังไงเล่า ที่สู้กันเมื่อกี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วนี่นา
นี่แก อยากเจ็บตัวหรือไงฮะ
แล้วอีกอย่างนะ จะให้อันธพาลแบบเธอ ขึ้นไปหาท่านเอสกาไม่ได้เด็ดขาดเลย
ว่ายังไงนะ
นี่ ขอรบกวนเดี๋ยวหนึ่งสิ คุณ floor leader ใช่ไหมล่ะครับ ช่วยสู้กับผมหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ย อย่ามาจุนจะได้มะ
ว่าไงนะ นายนั่นแหละจุนน่ะ ฉันเนี่ยต้องขึ้นไปที่ห้องประธานให้เร็วที่สุดเลยนะ
ห้องประธานเหรอ
ครับ เขาเป็นแฟนตัวยงของประธานฮิมิโนะเอสกานะขอรับ ความฝันคือเป็น rank S แล้วขึ้นไปเจอประธาน
ฝันของใครไม่ทราบ
อ๋อ
fighter นิรนามที่ rank เพิ่มขึ้นพรวดพลาด คือคนไหนเหรอ
นี่ไง
เหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยอะ
พวกที่โวยวายที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ยังไงล่ะครับ
เฮ้ยสองคนนี้พวก rank S นี่นะ
จะไม่ชิลเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะ
พวกเราขอดูฝีมือของนายหน่อยนะ
ได้สิดูให้เต็มที่ได้เลย
ใจร่มๆไว้ขอรับชินามอนสองคนนี้คือ rank S โอกาสที่จะชนะได้ด้วย deck สำหรับมือใหม่ แคบกว่าช่องเขาโอเกฮาสมะอีก
อย่างนั้นเหรอ
ตรงนี้ให้ข้าน้อยจัดการฮะ
เข้าใจแล้ว ฝากด้วยนะ
นินนิน ข้าน้อยคงไม่อาจเปิดเผยชื่อจริง มาที่นี่เพื่อเป้าหมายบางประการ นินจามาสเตอร์ขอรับ
ฉันชื่อโกโนมิ นานามิ
โฮชินามิ โทโนริ
โทโนริเหรอโอ้ยนายท่าน โอ้ ข้าน้อยผิดไปแล้ว ผู้เป็นนินจาไม่อาจหันคมดาบใส่ผู้เป็นนายได้ขอรับ นายท่าน
เอ๋ย
แล้วนายแล้วว่าไงโทโนดันแปลว่านายท่านพอดีอะ
ฮี ว่าไงอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ พวกเราไม่ได้ มาที่นี่เพื่อสู้นี่นะ แค่ได้เด็กคืนมาก็พอแล้ว ถ้าอย่างนั้น
พึมพำอะไรคนเดียวอยู่ได้อะ
นี่เธอน่ะ เป็นทาสแมวใช่ไหม
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
เมื่อตอนนั้นพูดว่าได้ยินเสียงแมวด้วยนี่นะ
เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแมวน้อยเลยอะ
ถ้าหากไม่ใช่ทาสแมวก็ไม่มีทางได้ยินขนาดนั้นหรอกน่า ในรังของคนที่เกลียดแมวอย่างฮิบิโนะเอสกาน่ะก็มีทาสแมวเหมือนกันเหรอเนี่ยถ้าเอสการู้เข้าจะเป็นยังไงล่ะเนี่ยฮะ
นี่ขู่กันเหรอ
ก็ขึ้นอยู่กับคำตอบของเธอฉันจะไม่ฟ้องเอสกาก็ได้แล้วจะแถมอุ้งเท้าของน้องเหมียวให้ด้วยล่ะ
อุ้งเท้าของน้องเหมียวเหรอ
ฉันแค่อยากไปที่ห้องประธานน่ะนะขอยืมเอสการ์ดหน่อยสิ
เฮ้ยจะบ้าเหรอใครจะไปให้นายกันเล่า
ฉันให้โอกาสตอบอีกทีหนึ่ง ดูดิ
ว้าวอุ้งเท้าแมวไม่ได้จะหักหลังท่านเอสกาไม่ได้เด็ดขาดเลย
จึง
ขี้โกงอะไรแบบนี้เนี่ย
เอาว่าไงว่าไงอุ้งเท้าแมวชนะนี่นะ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  นะ
ท่านเอสกาคะยกโทษให้ด้วย
ฝากที่เหลือด้วยนะผู้จัดการชั่วคราวไม่สิผู้จัดการ
มาแล้ว ว้าวมีความสุขจัง เหมียว เหมียว
ไปกันเถอะบัก เยี่ยมเลย นี่สินะห้องประธาน อยู่ไหนนะเด็กของฉันอยู่ไหนกันแน่นะ ฮะ ไอ้นี่มัน ไปหาที่อื่นดีกว่า ประตูสองชั้นเหรอ น่าสงสัยจังเฮ้ย
อ้าว
ในห้องประธานปีศาจน้ำได้ไงเนี่ย
นี่มันห้องส่วนตัวของฉันนะ ห้องประธานต้องขึ้นไปอีก
ใหญ่บ้าจะไม่ปิดซะหน่อยเหรอ
ฮะโดนเด็กน้อยอย่างเธอมองฉันไม่ถือหรอก
หน่อย
โอ้ไปไหนมานะขอรับลองดูนี่สิ
เจอแล้วล่ะเด็กของฉันเนี่ยมาร์ค
โอ้
รีบแผ่นกันเถอะ โทษทีช่วยคืนนี่ให้คนที่ชื่อนานามิทีสิ ไปก่อนนะ
เฮ้ย เมื่อกี้ทำปากดีไว้เยอะนี่หว่า ถ้าอยากผ่านตรงนี้ไป
ฉันต้องโค่นนายให้ได้สินะได้เลยคราวนี้ฉันมีนี่แล้ว
ฮะ
ไปลุยกันคู่หู Stand up
Stand up
Vanguard
Vanguard
skill ของยูเรนัสทำงานได้แล้ว Imaginary Gift Force 1
Imaginary Gift Force ใบที่ 5 ขอรับก็เท่ากับว่า
Circle Shift เมื่อยูเรนัสมี Imaginary Gift 5 ใบ ช่อง rear guard หลัง vanguard จะกลายเป็นแดนดารา และผู้ที่ปรากฏกายขึ้นก็คือ ระบายสีจินตนาการสมัย เทพพิทักษ์แห่งกวีดวงดาว เทพยักษ์แห่งโลกอันไกลโพ้นวาลเคริออน โอ้ วาลเคริออน โซดิแอคเบลสเตอร์
รู้ผลกันแล้วขอรับ
เฮลโลด
ตกลงสองคนนั่น มาทำอะไรที่นี่ล่ะเนี่ย นี่ เธอคิดว่าไง
ช่วงแนะนำการ์ดภายใน 30 วินาที การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ คือการ์ดไม้ตายของคุณชินเอมอน เทพฟ้าประกายยูเรนัส ใช้ skill เพื่อเรียก Imaginary Gift Force ออกมาได้ เมื่อลงสนามด้วยการ ride จะได้ Force ทันทีเลย 2 ใบ และถ้ามี Force ใน Vanguard Circle 5 ใบขึ้นไป ช่องด้านหลัง vanguard จะกลายเป็นแดนดารา สามารถเรียกการ์ดสุดแกร่งอย่างเทพยักษ์แห่งโลกอันไกลโพ้นวาคาริออนออกมาได้ เธอเองก็ ride the Vanguard ด้วยการ์ดใบนี้สิ พี่ชายของคุณชินโดบอกว่าจะไปซื้อผ้าอ้อม นี่หรือว่า
ก็ใช่นะสิ แต่พี่บ้าเพิ่งกลายเป็นพ่อคนสดๆร้อนๆเลย ได้ลูกชายที่ผมหน้าน่ารักมากๆ ออกมาเป็นเส้นโค้งของเบอร์นูลี่เลย
เอ๊ะ
หมายถึงเจคอบเบอร์นูลี่นะ ไม่ใช่เจ้าของทฤษฎีเบอร์นูลี่อะทฤษฎีของเบอร์นูลี่ฉันอธิบายว่าเครื่องบินบินได้ยังไง
ไม่ค่อยเข้าใจเลยครับ
ถ้าไม่รู้จักเส้นโค้งของเบอร์นูลี่แล้วจะเรียกว่าอะไรดี
ฉันเรียกว่าหัวก้นหอยล่ะ
นั่นมันเกลียวของอาร์คิมิดีส